เทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้เริ่มเตรียมสถานที่ในการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วในวันนี้ค่ะ ตลอดทั้งวันนี้ทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีได้มีการปรับพื้นที่ในการจัดงานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันบ้างแล้ว ตั้งแต่ที่ถนนมหาราชบริเวณแถวตึกร้างที่นับเป็นสถานที่ที่มีประชาชนแห่เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมากมาย ในทุกๆปีได้มีการดูแลรักษาความสะอาดเคลียร์พื้นที่ได้อย่างเรียบร้อยและบริเวณป้อมตำรวจสามแยกข้ามสะพานห้างสรรพสินค้าโรบินสันจันทบุรี รวมทั้งจุดด่านตรวจอื่นๆ ขณะนี้ก็ได้มีการตั้งจุดด่านตรวจเพื่อควบคุมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งจะช่วยในการเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการใช้รถใช้ถนนตลอดช่วง เจ็ด วันอันตราย ขณะในพื้นที่ในเขตท่าแฉลบตลอดทั้งเส้นก็ได้มีการเริ่มการติดตั้งเวทีต่างๆมากมายทั้งตรงภายในพื้นที่ลานกีฬาคนรักจันทร์สี่แยกวัดปากคลองกุ้งรวมทั้งในพื้นที่สามเหลี่ยมทุ่งนาเชยซึ่งนับเป็นจุดหลักในการจัดงานสงกรานต์กลางคืนปลอดเหล้าถนนข้าวทิพย์จันทบุรีและตรงบริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ได้ทำการติดตั้งจุดซุ้มน้ำเพื่อประชาชนที่เดินผ่านมายังบริเวณจุดนี้ได้รับความเย็นสบายและเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ภายในเขตวัดใหม่เมืองจันทบุรีก็ได้มีการจัดเตรียมงานกันอย่างเต็มที่เช่นกันเพื่อให้ทันกำหนดวันงานในคืนวันที่ สิบสอง เมษายนโดยในวันนี้ได้มีการติดตั้งเวทีที่จะใช้ในการประกวดสาวรุ่นอาวุโสที่นับเป็นไฮไลท์ของทุกๆปีและบริเวณใกล้กันก็มีการติดตั้งเต็นท์สำหรับงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ซึ่งจะมีพิธีในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยตลอดช่วงบ่ายวันนี้การเตรียมงานโดยรวมถึงว่าผ่านไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยังร่วมกันติดตั้งตลอดทั้งคืนเพื่อให้เสร็จก่อนที่จะเริ่มงานในช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง เมษายนวันพรุ่งนี้ค่ะ